โอ้ shit โอเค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 เปิดคลิปเปิดคลิปแล้วเปิดคลิปแล้วโอเคเอ่อสวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Dayzxc วันนี้มาแปลกหน่อยคือ วันนี้ผมจะมาเล่นแบบ Evade Evade Event ไม่รู้อ่านว่าอะไรแต่ตอนนี้คืออ๋อมันอยู่ตรงนั้นโอ้ก็ก็ถือว่าปลอดภัยอยู่มั้ง คือผมเหมือนเคยอัดแบบนี้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งก็สักเกือบปีที่แล้วมั้ง ชิบหายแล้วกูตกชิบหายชิบหายเวียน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 อ๋อ เฮ้เฮ้เฮ้ epic ปีเตอร์กิฟฟินจริงๆไอ้เหี้ย เออแบบนี้ก็ตามนี้ครับหนี nextbot หนีภาพ PNG นี่แหละซึ่งผมเหมือนเคยอัดแบบนี้มาก่อนหน้านี้แล้วนะแต่ว่าเอ่อนั่นแหละคลิปกูก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แม่งไมค์กูก็ยังไม่ดีด้วยสมัยนั้นกูยังไม่ซื้อไมค์ ชิบเวนชิบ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 หายว้ายไอ้เหี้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 ย ไอ้เหี้ย เสียงไม่น่ารำคาญมากไอ้เหี้ยได้กวาดตีสาม เพื่อนเนี่ย พี่ขาวช่วยกูด้วย กูมีแค่คนเดียวอะที่สามารถ ที่สามารถช่วยได้อะ หรือว่าตายแล้ววะกูไม่รู้ Please help me help me help me fuck man thank you โอ้ยเหี้ย ช่วยกูเถอะไอ้เหี้ยกูจะตายอ้าว เรียบร้อยเหรออันนี้คือด่านต่อไปไหมหรือว่ายังไง ไม่เหรอ F คือนี่ผมไม่ได้เล่นนานแล้วอะ เอามันเปลี่ยนไปโอ้มันเปลี่ยนไปเยอะแต่ก่อนมันจะเป็นแถวแถวแบบ ยาวอย่างนี้เลย โอเคโอเคกดสองเพื่อเป็นการดื่มโอเคผมดื่มโคลาก่อนแล้วมันจะวิ่งเร็วเว้ยนี่ speed run speed run โอเคดูแล้วน่าจะแบบเดิมนะครับ โอเคจากนั้นเราก็อยู่ตรงนี้ไป โอ้อาเทรน แถวนี้ไม่มีครูรักนะพี่
Surprise, motherfucker.
อุ้ยเชี่ย แม่งโดดมาคาหัวกูเลย ขอบคุณครับมันมีวิธีแบบง่ายๆไว้ที่จะปลอดภัยนะครับ ไปแดกโคลาก่อนอืมวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็วนี่กระโดดด้วยเออ ไอ้เหี้ยตีสามกูก็ดีดอย่างนี้แหละ เนี่ยง่ายสุดคือไปตรงขอบมุมสุดของแมปเว้ยมึงก็จะปลอดภัย แต่มัน ไม่มันเป็นอะไรที่ ไม่เร้าใจอะต้องไปทำอะไรที่มันเร้าใจเนี่ยเวลาตีสามนี้มึงควรจะตื่นเว้ยเออเหี้ยอดหลับอดนอนเพื่อมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่เสียเวลาจากการอัดฟอร์การอัด โอ้ยเฮียลินกูจากกะจากการอัดรีวิว for out นะครับอืม ลิ้นกูแม่งจะพังหมดแล้วเอ้ย เยปปี้ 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 เยปปี้โอ้ยชิดชิดชิด ยิปปี้ ตอนนี้นะครับเราก็นั่งย่อๆเอา เออปล่อยให้เขาไล่กันเอานะเนี่ยแค่นี้เนี่ยเกมมีแค่นี้เองนะครับไม่ยากไม่ยาก กับ map โล่งๆอย่างเงี้ยไม่ยากแต่ map แคบๆมันจะยากชิบหายเลย มาแล้ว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  Juke Master นั่นโดน โอ้ซุปเปอร์ไอเลยเฮ้ยแม่งตายกันหมดวงวงเลยเฮ้ยเพื่อนช่วยกูด้วยเพื่อน help me help me มึงไม่ใช่มากระโดดลดกูโอเคไม่ต้องช่วยกูก็ได้เพื่อน เพื่อนมันลงไปแล้วเพื่อนกูตายตลอดแต่ก่อนกูไม่กากขนาดนี้นะ skill กูกูเก่งอยู่นะเว้ยแต่ก่อนนะ อ่าเพื่อน ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยแบกกูขึ้นไปก็ยิ่งดี ว้า <coughs> คอกู คอกูแห้งชิบหายตอนนี้ ขอบคุณเพื่อนขอบคุณมากขอบคุณมาก โอเคนะครับโคล่าผมมีกินทีนึงเบาหวานนะ โอ้ชิดชิดชิดโอเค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  โอเคผมแบกผมแบกก่อนผมแบกก่อน มันตามผมมา ไอ้แมวหน้าโง่มึงอย่ามาหยิบปงหยิบปี้เลยชิบหายแล้วมันแผลมันโผล่มาได้ผมต้องมาจุกอย่างนี้เนี่ยเพื่อนไม่เป็นไรนะเพื่อนกูช่วยมึงได้ละ เนี่ยอุ้ยเชี่ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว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 กูยังกูต้องมาช่วยมันอีก โอเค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 เพิ่ม เออไม่รู้มันเป็นอัปเดตใหม่หรือไงมันเหมือนแบบเป็นใบ lucky คือเพิ่มโชคหรือเปล่ากูก็ไม่รู้ โอเค ปลอดภัยแล้วนะเพื่อน อ้าว จบแล้วเหรอ โอ้ โอเค อย่างน้อยพอยมันเอ่อ ชิบหายละชิบหายละ เฮ้ย โอเค เรียบร้อยนะ ไม่รู้กูจะกดออกไงเมื่อกี้ แล้วพวก nextbot เดี๋ยวไม่ใช่ nextbot เหรอ คราวนี้เป็นไร โอเคมันจะเป็นไอ้พวกถือปืนอันนี้มันง่ายพอสมควรเลย เนี่ยไม่มีเหี้ยทำเยอะเนี่ย ไป เนี่ยวิ่งไป วนๆหลังๆมันพวกมันก็ได้นะเนี่ยไปเก็บนี่เห็นไหม โอ้ยเชี่ยมันจะยิงกู การติดบาเรียของกูนั้นน่าจะไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรมากใช่ นี่ผมจะมาดูอ่า โย่สวัสดีเพื่อน ไปท่าเช่นสอง มันโดนเหี้ยอะไรมันโดนอะไรเนี่ยอุ้ย อุ้ยเชี่ยผมเพิ่งมารู้เรื่องผมเหลือสาม คือคุณคือไอ้เหี้ยโอเคนะครับวิธีที่ดีที่สุดในการหลีกเลี่ยงนะครับก็คือการไปอยู่แถวนี้ Bro come on man thanks man thanks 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 โอเคโอเคไปไปไป ความเร็วสามสิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือไมล์นี่กูก็ไม่รู้ อ่ายิงกูไม่โดนหรอกยิงกูไม่โดนหรอก ยิงไม่โดนหรอกยิงกูไม่โดนหรอก ไม่กินโคลาเพิ่ม ยิงกูไม่โดนหรอกฮะฮะว้ายไอ้เหี้ย โอ้เหี้ยชิบหายกูตายแน่ตาย ไม่น่าไปท้าทายเลยกูเอ้ยแมนสวัสดี คนดีของสังคม มันต่อกันหรือเปล่านะ เออเย้แล้วแม่งเกมจบพอดีด้วย เอ้ยเรียกด่านเอาด่านนี้นี่นี่ด่านนี้ผมชอบผมชอบนี่นี่ด่านสนุกด่านสนุกนี่ด่านสนุก นี่ด่านสนุก เดี๋ยวผมกลับไปเมนูก่อนอ้าวแล้วกูตายเลยเอ้ยช่างมันสุดท้ายกูได้เล่นใหม่อยู่ดิ มาเราจะมาซื้อของกัน อันนี้เป็นเอ่อของที่จะติดกับตัวเราใช่ไหม อืมเอาอะไรดี ราคาสามพันเลยเหรอ อืมดูก่อนดิ item shop นี่ไง นี่ไงโคล่าซื้อไว้บาเรียก็ ซื้อไว้เนี่ยเงินเงินเยอะเงินเยอะ อีกยี่สิบใช่ไหมที่มันจะ spawn โอเค spawn นี่ชอบมากเลย นี่ กดตัว E แล้วก็ control พร้อมกันนะในการอันนี้ก็คือสไลด์ เอ่อกดสไลด์แล้วก็กดเปิดประตูพร้อมกันนะนั่นแหละ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็น map แบบว่า ให้เปิดทางให้กูหน่อยเออ Survive for three minutes start โอเค ไอ้เหี้ยไอ้เนิร์ดมึงมันเนิร์ดไอ้เหี้ยไอ้เนิร์ด มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอกไอ้เนิร์ด โอเค ผมลองไปโซนอื่นดูดิว่ามันจะมีอะไรบ้าง ตอนนี้การอยู่คนเดียวใน map นี้มันเป็นอะไรที่โคตรว้าเหวเลยนะเว้ย โอเคกูควรไปอีกทางนึง ชิบหาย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 ไอ้เหี้ยยิ่งไปยิ่งหนักไอ้ยิ่งไปยิ่งหนักกูไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวจริงไอ้เหี้ย แล้วอีกตัวหนึ่งมันหายไปไหนวะปกติมันจะมีสองตัวมาไล่ไล่ตูดเราเนี่ย โอเคเจอเจอเจอแค่ไอ้เนิร์ดนะมันมีแค่ไอ้เนิร์ดเหรอวะ อะนี่ไอ้เนิร์ดโอเคกูรีบหนีดีกว่า ใช้โคล่าโคตรสิ้นเปลืองเลยแต่อย่างนั้นกูมันก็คุ้มค่าอะ มีที่ไหนที่ดีกว่านี้ไหมเนี่ย เออ เอาไม่มีด้วยอ่ะชิบหายแล้วกู อ่ะเก็บค่า lucky กูไปก่อนเลยกัน ทุกอย่างเคลียร์เนาะ กูเตรียมกดเลขสองตลอดนะในการกินโคล่านะ อืม มันอยู่ไหนหมดวะ ไอ้เหี้ยพวก nextbot นะ มาดิมาดิหิวอ่ะหิวอ่ะอยากโดนอยากโดน Hello guys โอเคหนีดีกว่า เอ๊ะมันเหมือนมีชั้นสองด้วยว่ะอยากลองอ่ะ ลองไปชั้นสองป่ะป่ะป่ะ หกไป speed run yeah speed run speed run speed run เปิดดีชิบหายแล้วกู นี่ไงครับเนี่ยเรามามองแบบภาพข้างบนได้เว้ย เนี่ย จะสร้างเป็นบังเกอร์ส่วนตัวก่อนนะ เผื่อเกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นมามันจะได้ ป้องกันได้ก่อน อ่า ไป สร้างบาเรียป้องกัน ตรงนี้ด้วยอ้าวไม่ได้แล้วเออช่างมัน Hi guys มันช่างสะดวกสบายจริงๆไอ้กลัวมันจะมาหลอยหลังกู อยู่มันมาจริงวะ โอเคไปไปรีบไปรีบไป ว้าว ง่ายว่ะ มาครับเรามาขับรถ dumpster กันนะครับ เนื้อจริงเนื้อจริงเนื้อจังนี้อ่ะ ไป ไปรีบไปรีบไป ไปปิดคลิปดีกว่านะครับ แม่งดึกชิบหายแล้วไอ้ตีสามโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งจะไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายเสียเจอกันคลิปใหม่ครับผม